ไม่ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีเราก็จะไม่เสียใจ เราอยู่นี่ 안녕 นี่ happy ส่วนตัวตอนนี้เราชอบทั้งคู่นะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราโคตรจะ Good morning ทุกคน มาเจอกันอีกหนึ่งวันใน vlog ของเรา วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพซะส่วนใหญ่ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำ seventy-five soft challenge ถ้าทุกคนไม่เคยได้ยินเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรหลังจากนี้ ตอนนี้เราอยู่ในชุดออกกำลังกายของเรา เดี๋ยวขออนุญาตใส่ออยผมไปด้วย เพราะว่าเราจะไปออกกำลังกายกัน seventy-five soft challenge ทุกคน มันดัดแปลงมาจาก seventy-five hard challenge มันเป็น challenge ที่แบบเกี่ยวกับ mental toughness ของเราทำให้เรามีวินัยในตัวเองมากขึ้น อย่างใน seventy-five hard challenge มันก็จะมีกฎอยู่ อย่างกฎข้อแรกคือไปออกกำลังกาย สอง ครั้งต่อวัน มีดื่มน้ำหนึ่งแกลลอนก็คือประมาณ สามจุดแปด ลิตรทุกคนซึ่งมันเวอร์มาก ต่อมาคือ follow diet สมมติว่าถ้าเราจะกิน low carb เจ็ดสิบห้า วันนั้นก็ต้องกิน low carb ไปเลย หรือถ้าเราจะกินคีโตเจ็ดสิบห้า วันนั้นก็ต้องกินคีโตไปเลย ก็คือเราต้องกินตาม diet ที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ต้น challenge แล้วพอชื่อ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ก็คือเราทำ เจ็ดสิบห้า วัน แล้วถ้าเราลืมทำตามกฎข้อใดข้อหนึ่งหนึ่งครั้งนะ เราก็ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ทุกคนเราไม่ได้ทำสิ่งนั้น เราไม่ได้ทำ seventy-five hard challenge เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับชีวิตของเราอะเราก็เลยทำอีก challenge แทนก็คือ seventy-five soft challenge ก็คือมันจะปรับมาจาก seventy-five hard อีกที เราสามารถตั้งกฎของเราเองได้โดยที่อิงมาจากอันแรกทำ เจ็ดสิบห้า วันเหมือนกัน แล้วถ้าเราไม่ทำตามข้อใดข้อหนึ่งในแต่ละวันอะเราก็ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ Challenge นี้นะ มันก็เกี่ยวกับสุขภาพด้วย แต่ว่ามันเป็น by product หรือผลพลอยได้ สิ่งที่มันได้สำคัญที่สุดก็คือ mental toughness หรือความมีวินัยในตัวเองของเรา ความ self regulation ของเราทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นได้ในการทำเรื่องยากๆ อันนี้แหละคือหลักๆเลยของ challenge เป็นสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่าเรื่องนี้แหละเรื่องของ mental toughness โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างมี self control สูง แล้วการทำ seventy-five soft หรือ seventy-five hard อะมันต้องใช้ self control ในการทำ challenge ให้สำเร็จ เราก็เลยคิดว่ามาลองดูซิเราเป็นคนที่ self control สูงจริงๆไหม หรือว่าเราคิดไปเอง แล้วมันก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหัวใจของเราด้วย กล้ามเนื้อหัวใจในที่นี้หมายถึงกล้ามเนื้อวินัยของเรา เป็นอะไรที่เราอยากได้ใน challenge นี้ เดี๋ยวเรามาดูกฎกันว่า seventy-five soft challenge ของเรามีกฎอะไรบ้าง
อืม อัปเกรดใหม่ เราทำ checklist ใน Notion ไว้ด้วยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง กฎของเราคือข้อ หนึ่ง ออกกำลังกายทุกวัน ย้ำว่าทุกวันทุกคน แต่ข้อนี้เราก็ต้องมาคิดกับตัวเองทีว่าเราต้องทำยังไงให้เราไม่ overtrain เกินไป เพราะว่าการออกกำลังกายแต่ละครั้งอ่ะมันต้องมีระยะเวลาในการที่ร่างกายเราจะฟื้นฟูด้วย ฉะนั้นมันจำเป็นมากที่เราต้องแบ่งร่างกายเป็นส่วนๆทุกคน อย่างวันจันทร์ทำส่วน upper body วันอังคารอาจจะทำ lower body วันพุธอาจจะทำ cardio ทำอะไรที่แบบมันไม่ได้ train ชนกัน เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายเราจะได้พักผ่อนส่วนตรงนั้นได้ อันที่สองคือ read every day อ่านหนังสือทุกวัน ซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ทุกวันขนาดนั้น แต่ครั้งนี้เราจะทำทุกวัน เจ็ดสิบห้า วัน และหนังสือที่เราจะอ่านอ่ะต้องเป็น non fiction book ด้วยนะ เป็นหนังสือแบบ self help book ต่างๆ ไม่ใช่หนังสือนิยาย กฎข้อที่ สาม at least on สิ สิบเปอร์เซ็นต์ calorie deficit อย่างน้อยต้องทำ calorie deficit สิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายของเรา สมมุติว่าถ้าร่างกายเราต้องการพลังงาน สองพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อวัน เราก็ต้องลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ ก็คือ สองร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ใช่ไหม เราก็อาจจะกินได้ประมาณแบบ พันเก้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน อันนี้คืออาหารที่เราจะ follow ใน เจ็ดสิบห้า วันนี้ ต้องอยู่ใน calorie deficit ข้อที่ สี่ คือวัด body composition ทุกอาทิตย์ ถ้าทุกคนเคยดูวิดีโอเก่าของเราที่เราวัด body composition ของเราไป เราก็จะเห็นว่าใน body composition มันมี body fat mass muscle mass สิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถ track พัฒนาการของเราได้ อันนี้เราจะใช้สิ่งนี้ในการวัดว่าร่างกายเราไปถึงไหนแล้ว อันสุดท้ายคือถ่ายรูปตัวเองหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เหมือนกัน เพื่อจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงในแต่ละอาทิตย์ เป็นความเปลี่ยนแปลงแบบ physically ทางด้านร่างกายเลยไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักตัว มาสรุปกันอีกทีสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะ มีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง ออกกำลังกายทุกวัน สอง อ่านทุกวัน สามทำ calorie deficit ทุกวัน อันที่เราต้องทำทุกอาทิตย์ก็คือมีอยู่ สอง อย่าง หนึ่ง วัด body composition สอง ถ่ายรูป อันนี้ก็คือกฎของเราใน เจ็ดสิบห้า soft challenge และเราไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้นะทุกคน เราเริ่มมาแล้ววันนี้เป็นวันที่ สี่ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำปกติอยู่แล้ว แค่เราต้องเพิ่มให้ทำทุกวัน อย่างออกกำลังกายอ่ะ อย่างน้อยเราก็ออกกำลังกาย สี่ ครั้งต่ออาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหม การเพิ่มเป็น เจ็ด ครั้งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ยากขนาดนั้น อ่านหนังสือปกติเราก็มีเวลาอ่านหนังสือของเราอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราต้องเพิ่ม consistency หรือความต่อเนื่องเข้าไปด้วย calorie deficit เนี่ย อันนี้เราเพิ่งเริ่มมาได้แค่อาทิตย์เดียว เพราะว่าเราทำ challenge ครั้งที่แล้ว อันนี้แหละอาจจะยากที่สุดในการที่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆให้ครบ เจ็ดสิบห้า วัน ทุกคนหลักๆของกฎเราที่เราจะเพิ่มมันก็คือความ consistency นั่นเอง ความต่อเนื่องของการทำ อันนี้แหละจะช่วยฝึกวินัยของเราได้ การที่เรามีวินัยอ่ะไม่ได้แปลว่าเราต้องทำสิ่งยากๆแค่ สองถึงสาม วัน แต่เราต้องทำสิ่งที่อาจจะยากปานกลาง แต่ทำไปได้เรื่อยๆทำไปได้นานๆ อันนี้คือ consistency อันนี้คือวินัย วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูกันว่า หนึ่ง วันใน challenge ของเราเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะในทุกเช้าเราก็จะกินโปรตีน shake ก่อน เป็นสิ่งที่เราต้องกินหลังตื่นนอนภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ฉะนั้นเรามากินโปรตีน shake กันเลย โปรตีน shake เราทำไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวนี้เรากินโปรตีน shake รสช็อกโกแลต แต่จะเป็น soy เหมือนเดิม เพราะว่าเรากินนมวัวไม่ได้ แล้วมันก็มีอาหารเสริมต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก็คือเราใส่ผงไฟเบอร์ลงไป แล้วก็ครีเอทีนทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าครีเอทีนมาก่อน เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ฮิตในไทย แต่ความจริงครีเอทีนค่อนข้างจำเป็นกับผู้หญิงอย่างเรามาก เพราะว่าร่างกายเราไม่ค่อยมีที่สะสมครีเอทีน ผู้ชายอาจจะมีที่สะสมครีเอทีนเยอะกว่า และครีเอทีนอาจจะสามารถช่วยให้เรา lift weight ได้เยอะขึ้น ทำให้ร่างกายของเราสามารถฟื้นฟูได้มากขึ้นหลังจาก lift weight อีกอย่างคือมันดีต่อสมองด้วยทุกคน เหมือนจะมีวิจัยที่บอกว่าถ้าเรากินครีเอทีนอะเราจะเศร้าน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กิน ไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ว่ามันดี ฉะนั้นมีประโยชน์หลายอย่าง คือมันเป็นความรู้ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาจากพอดแคสต์ที่เราฟังนั่นแหละ ช่วงนี้เราฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับสุขภาพเยอะมาก ฉะนั้นความรู้เรื่องสุขภาพของเราจะค่อนข้างอัปเดตอยู่ และเดี๋ยวนี้การกินโปรตีน shake ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราอีกต่อไป เรารู้สึกมันกินง่ายขึ้นมากๆ เราจะกินโปรตีนก่อนไปออกกำลังกายประมาณ สิบห้า กรัม เพื่อจะให้เราไม่สูญเสียกล้ามเนื้อไประหว่างออกกำลังกาย แล้วหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแบบทันทีนะ ภายใน สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง เราต้องกินโปรตีนเข้าไปอีก เพราะร่างกายเราจะได้ซ่อมแซมได้ ทุกคนร่างกายผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกัน ผู้ชายอ่ะเขาสามารถรอได้แบบหลายชั่วโมงเลยในการที่ต้องกินอาหารเข้าไปหลังจากออกกำลังกาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะ ถ้าเราไม่กินโปรตีนเข้าไปอ่ะกล้ามเนื้อเรามันจะหาย ฉะนั้นการดูแลร่างกายผู้ชายกับผู้หญิงมันต่างกัน อีกอย่างคือถ้าเราไปออกกำลังกายที่มี cardio หรือแบบต้องใช้พลังงานสูงอะอย่างเช่นถ้าเราไปวิ่งหรือว่าถ้าเราไปเดินอย่างเงี้ย เราต้องกินคาร์โบไฮเดรตก่อนไปด้วยนะ เราควรกินคาร์โบไฮเดรตประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายที่เป็น cardio เพราะว่าร่างกายของเรากับผู้ชายก็ไม่เหมือนกันอีกแล้ว ส่วนมากงานวิจัยอ่ะมันจะทำในผู้ชาย ฉะนั้นเขาก็เลยชอบแนะนำว่าไม่ต้องกินอะไรไปตอนออกกำลังกายมันจะ burn ได้ดีกว่า ความจริงแล้วถ้าเราเป็นผู้หญิงอ่ะมันไม่จริงเลย ถ้าเราออกกำลังกายโดยที่เราไม่มีอะไรในท้องอ่ะผู้หญิงจะไม่ burn ไขมันนะ ผู้หญิงจะ burn กล้ามเนื้อก่อน เพราะมันเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการผู้หญิงในอดีตอ่ะจะต้องดูแลลูกมันแบบมันไม่ work กับสายวิวัฒนาการ ฉะนั้นผู้หญิงจะดึงกล้ามเนื้อออกมาก่อน ถ้าไม่มีอาหารเข้ามาเลยตอนออกกำลังกาย ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจำไว้ก็คือถ้าเราไปออกกำลังกายที่ burn แคลอรี่เยอะๆ อย่าลืมกินคาร์โบไฮเดรตก่อนไปด้วย ร่างกายจะได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมีพลังงานเข้ามานะ ไม่ต้องเก็บสะสมไขมันไว้ ให้ใช้ไขมันให้เผาผลาญไขมันได้เลย อันนี้คือร่างกายของผู้หญิงทุกคน เดี๋ยวก็จะพูดเรื่องความรู้ที่เราไปร่ำเรียนมาผ่านพอดแคสต์เรื่อยๆเนี่ยแหละ วันที่เรา weight training ทุกคนนี่กล้วยที่เรากินน้อยมากนะ เอาแค่แบบพอร่างกายจะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีคาร์โบไฮเดรตเข้ามานะ เพราะว่ากล้วยมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ แต่ถ้าวันไหนที่เป็น cardio day ของเราวันไหนที่เราจะต้องวิ่งอ่ะ เราจะกินกล้วยทั้งลูกเลย เพราะว่ากล้วยหนึ่งลูกคาร์โบไฮเดรตมันประมาณ ยี่สิบแปด กรัม ประมาณนี้ทุกคนได้ความรู้บ้างปะ
ไปทุกคนไปยิมกัน ไปยิมในช่วงหน้าร้อนแปลว่าฝุ่นทุกคน ฝุ่นแปลว่าต้องใส่แมส โอเค เจอกันที่ยิม
เปลี่ยนที่คุยไปเรื่อย ตอนนี้อยู่ที่ยิมแล้วทุกคน วันนี้เป็นวัน upper body ของเรา ซึ่งเมื่อวานทำ lower body ไป ตอนนี้ยังปวดขาอยู่เลย วันนี้เราจะทำ upper body ก็คือส่วนแขน ส่วนท้องทั้งหมดข้างบนของร่างกายเรา เรามี checklist อยู่ว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละวัน เมื่อกี้ทำ Russian twist ไปแล้วในห้อง แล้วก็ทำ push up ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ lateral raise แล้วก็เหลือ chin up เหลือแค่สองท่าเท่านั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลู่วิ่งกัน แต่เราจะไม่ได้วิ่งนะวันนี้ จะไปแค่เดินเฉยๆให้มันครบหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นยิมของเราทุกคนเห็นเราหรือเปล่า เราอยู่นี่ อันยอง ส่วนมากนะ ถ้าเราออกกำลังกายอะเซตมันจะประมาณ สิบสอง ครั้ง ทำประมาณ สี่ เซต
เสร็จแล้วทุกคนค่ะ หนึ่งชั่วโมงวันนี้
ตอนนี้อาบน้ำแล้วแต่ยังไม่ได้สระผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดผมกันทุกคน เราจะตัดผมสั้นประมาณประมาณเนี้ย เพราะว่าเราไว้ผมยาวมาแบบเกินสองปีแล้วแน่นอน เรารู้สึกว่าเบื่อ <laughs> เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างใช่ไหม ฉะนั้นเราจะตัดผมกัน ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมายังไง ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะดีไหม แต่ว่าเราคิดมานานมากเกี่ยวกับการตัดผมทุกคน ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราก็ควรทำหรือเปล่า ถ้าเราคิดมานานขนาดนี้ ไม่ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีเราก็จะไม่เสียใจ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราอยากลองทำ เรามีแค่ชีวิตเดียวอะเราควรจะลองทำทุกอย่างที่เราอยากทำใช่ไหม นั่นแหละทุกคน เราจะไป make over ตัดผมกัน แล้วก็ตัดหน้ามาด้วย Oh my goodness เปลี่ยนลุคแบบสิ้นเชิงเลยนะ นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินข้าวของเรา อย่างที่เราเคยบอกว่าเราสั่งอาหารคลีนให้เขามาส่งทุกเช้าเนาะ ฉะนั้นเราไม่ได้ทำอาหารกินเอง หลังจากออกกำลังกายไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเราจะกินข้าวมื้อใหญ่ทันที เราจะกินข้าวสองมื้อก็คือระหว่างตอนเช้ากับตอนกลางวันหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นหนึ่ง สิ่งนี้ก็จะเป็นอาหารมื้อใหญ่มื้อแรกของเรา แล้ว เจ็ดสิบห้า soft challenge คืออะไรนะทุกคน เราจะทำ calorie deficit กัน ใน challenge ก่อนอ่ะเราทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม จากแคลอรี่ที่เราควรได้รับแต่ละวัน แต่พอมันเป็น เจ็ดสิบห้า soft challenge อ่ะ มันนานกว่าใช่ไหมสองเดือนกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันเลยจะไม่ยั่งยืน เราก็เลยทำประมาณแบบ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเรากินได้ประมาณ พันเจ็ดร้อยถึง พันแปดร้อย แคลต่อวัน มันจะยั่งยืนกว่าทำให้เราสามารถทำได้นานกว่า
เย้ พาสต้าทุกคน
Do I look any different? Probably not yet. Rainbow. Today was hamstring day and it was actually really good other than the fact
จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ คือมันจะมีลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นประเทศจะต้องมีผู้นำเสมอ
อันไหนก็โอเค ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ มันก็เรียนต่อเลยปอโท
เตรียมตัวโชคดีใช่ไหมคะ
คิดว่าไง คิดว่าไงทุกคน กิจกรรมยามว่างของวันนี้ ผมใหม่ก็น่ารักนะ ทุกคนจะโชว์รูปภาพที่เราวาดไว้เมื่อกี้นี่ Happy Nature Day because ไม่อยากเขียนคำว่า Valentine เขาว่าเราแปลกอะทุกคน คุณเป็นไร อะไรอะ อะไร อะไร
I'm teaching him to โอ้ทุกคน ตาย อยากตาย ทุกคนรู้จัก introvert กับ extrovert ใช่ไหม introvert อะเขาจะมีแบบเขาจะตื่นมาโดยการมี social coin เว้ย สมมตินะ ตื่นมามี social coin สามเหรียญอย่างเงี้ย ถ้าใช้สามเหรียญหมดก็คือพลังงานหมด แต่ถ้า extrovert อะตื่นมาเขาจะไม่มี social coin เลย แต่เขาจะได้ social coin จากการได้ไปพบเจอผู้คนต่างๆ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราโคตรจะ introvert ที่หมด social coin แล้วอะแบบ ไม่ไหวแล้ว นี่คือเหตุการณ์ของ introvert ที่เข้าสังคมเยอะเกินไป
สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ recover พลังงานของเรากลับมาโดยการใช้เวลากับตัวเอง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้อีกต่อไป แบบตอนใช้เวลากับผู้คนก็สนุกนะ สนุกมากเลยแหละ แต่พอหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วอะมันแบบมันไม่มีพลังแล้วจริงๆอะโอเค เดี๋ยวเราจะกินข้าวเย็นแล้วก็จบคลิปวิดีโอนี้ไปเลยแล้วกัน
ข้าวเย็นของวันนี้เป็น อะไรนะ <laughs> เห็นไหม มันไม่ได้แล้วอะวันเนี้ย ข้าวเย็นเป็นแกงเผ็ดทุกคนเพิ่งไปซื้อมากับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีน้ำเต้าหู้อีกหนึ่ง ทุกคนคิดยังไงกับทรงผมเราบ้าง อันไหนดีกว่ากันผมสั้นหรือผมยาว ส่วนตัวตอนนี้เราชอบทั้งคู่นะ แต่เรารู้สึกว่ามันก็ก็น่ารักดี โอเค แกงเผ็ด เพิ่งไปซื้อมา Let's eat dinner. I can't anymore. Bye guys. I'm gonna eat.